สวัสดีครับ เออดูวันนี้แต่งตัวเต็มๆนะ <laughs> แต่ก็ดีแล้วแหละเพื่อผมไปกินอาหารอินเดียมาเออเอาออกไปกินข้าวมาแล้วก็กลับมาคือถ่ายเลย เออแบบไม่ต้องไม่ต้องเซตอะไรไงเออก็คือมาปุ๊บตั้งกล้องถ่ายเลยอะไรเงี้ยกำลังดีดๆแล้วว่ากินกาแฟ เดี๋ยวมันจะง่วงไงไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเข้าบ้านมาปุ๊บถ่ายเลยไม่งั้นทิ้งสักแป๊บหนึ่งอ่ะพอเราเราหลังจากอิ่มใช่ไหมมื้อนี้เป็นมื้อเที่ยงแล้วช่วงบ่ายแม่งแม่งจะเริ่มง่วงทุกคนที่ทำงานออฟฟิศน่าจะเข้าใจแบบกินประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงเที่ยงอ่ะบ่ายๆมันจะเริ่ม อะไรวะ หนังตาหย่อนหนังท้องตึง ไม่เดี๋ยวนะ ไม่กลัวไม่ใช่ละอะไรนะหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเออใช่ใช่อย่างนั้นแหละประมาณผมก็เลยถ่ายเลยโอเคคอนเทนต์ในวันนี้ของเราคือเติมฉากหนังผีไทยโดยใช้ Generative ใน Photoshop ฟังก์ชันใหม่เออทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านในเฟซแล้วว่าเออขยายโปสเตอร์อะไรเงี้ยทีนี้ผมก็เลยลองเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นฉากในหนังผีไทยเป็นฉากนะไม่ใช่โปสเตอร์นะไม่ใช่โปสเตอร์หนังผีนะ ผมจะหยิบฉากที่ค่อนข้างที่จะคิดว่าน่าสนใจเอามาขยายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเราจะได้เห็นมิติใหม่ๆในเรียกว่าอะไรในฉากนั้นอะที่เราดูหนังเราอาจจะเห็นแคบๆแต่เราจะขยายให้มันเห็นกว้างขึ้นว่าสภาพแวดล้อมรอบๆของฉากนั้นมันสามารถเป็นอะไรได้บ้างแต่ก็คงไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันมันแค่แบบ generative มาเติมให้เฉยแต่มันก็คือเราได้เห็นมุมมองแล้วก็มิติใหม่ๆของภาพยนตร์ของเรื่องเรื่องนั้นแหละแล้วก็หนังเรื่องนี้ที่ผมหยิบมาคือสี่แพร่งเหตุผลที่หยิบสี่แพร่งมาเพราะว่า มันมันเป็นหลายๆเรื่องในเรื่องเดียวใช่ไหมมันเลยทำให้เห็นแบบหลายๆฉากอะเออสมมุติว่าหยิบลัดดาแลนด์มาเราก็จะเห็นแต่แบบบ้านเห็นหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบรูปจะเดิมๆไงผมก็เลยเลือกหยิบสี่แพร่งมาเพราะว่าแต่ละตอนมันก็จะมี mood and tone ที่มันแตกต่างกันไปเออผมก็เลยหยิบสี่แพร่งมาถ้าใครอยากลองเห็นฉากหนังผีที่มันกว้างขึ้นหรือว่ามันมีอะไรแปลกๆโผล่เข้ามาหรือเปล่าก็คลิปนี้เป็นคอนเทนต์ได้เลยแต่ก่อนอื่น อันนี้อันนี้ชวนคุยอันอันนี้แบบไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลยนะเป็นคอนเทนต์ชวนคุยเอาเอาเป็นว่าเอ่อทุกคนคิดซะว่าผมปรึกษาแล้วกัน ผมปรึกษาแล้วกันเราพิมพ์ตอบในคอมเมนต์ว่าไอสิ่งที่ผมกำลังจะปรึกษาทุกคนมีความคิดเห็นว่าไงเรื่องมันเกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่าเพื่อนในเฟซผมเยอะเยอะมากแล้วก็ไม่เคย clean ออกเลยอะไรประมาณนั้นมันก็จะมีคนที่รู้จักไม่รู้จักคนนี้เป็นใครวะทู add ไปตอนไหนอะไรเงี้ยหรือเป็นเพื่อนกันตอนไหนทุกคนเคยมีใช่ไหมหรือว่าเคยเป็นนะ ผมก็เริ่มด้วยวิธีการไล่ลบเพื่อนไล่ลบเพื่อนก็ไล่ดูชื่อเข้าคลิกไปดูโปรไฟล์ใครว่าไม่ ไม่รู้จักวะ <laughs> ผมก็ unfriend เออใครใครแบบใครไม่รู้จักก็ unfriend unfriend ไปอะไรประมาณนั้นทีนี้มันไปเจอ choice ที่ตัดสินใจยาก นั่นก็คือ เพื่อนเราได้แหละ เออแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ในชีวิตประจำวันในเออใช้ว่าในช่วงไทม์ไลน์นี้แล้วกันเป็นเพื่อนที่นานมาแล้วอะแบบสมัยมัธยม ประถมอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้คุยกันเลยอะแค่เคยรู้จักกันช่วงไทม์ไลน์หนึ่งของชีวิตเออแล้วผมก็ unfriend นี้ปะวะ แต่ ก็เขาไม่ได้คุยกันเลยนะไม่ก็ไม่ได้ทักไม่ได้ทายอะไรกันเลยนะช่วงนี้รู้จักไหมแต่มันก็รู้จักนะ ผมก็เลยตั้งกฎมาข้อหนึ่งว่า ผมจะ unfriend ถ้าถ้าเป็นเคสแบบเนี้ยผมจะ unfriend ทิ้งเพราะว่าในช่วงไทม์ไลน์ปัจจุบันนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วแค่รู้จักกันสมัยมัธยมประถมอะไรเงี้ยก็ แถมอยู่ช่วงนั้นก็คือไม่ ก็ไม่ได้สนิทกันอะไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ในห้องอะก็แค่อยู่ห้องเดียวกันเข้าใจไหมผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้น unfriend แล้วกันเอาเฉพาะคนที่มีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันผมก็ unfriend ไปปึ๊ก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  ทีนี้ผ่านมาวันรุ่งขึ้นไอ้เพื่อนที่ผม unfriend ไปอะทักมา ทักมาผมว่ามึง unfriend กูทำไม กูไปทำอะไรให้มึงเกลียดเหรอ เออผมว่า เออกูจะตอบมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะกูจะตอบมาดีวะผมก็นึกคำตอบอยู่แป๊บหนึ่งอะแล้วก็ ก็เออขอโทษทีพอดีพอดีไล่ไล่ลบเพื่อนที่ไม่รู้จักอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไปโดนละมั้งเออผมก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add ใหม่ก็ได้เดี๋ยว add ใหม่ก็ได้ก็ไม่ต้องละลบเพื่อนก็คือลบมึงทำเหมือนมึงไม่รู้จักกูมึงก็ลบไปเลยก็ได้ไม่ต้อง add มาแล้วผมก็โดนบล็อกแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ผมทิ้งไว้กับ กูโดนบล็อกอะไรเนี่ย <laughs> คือเข้าใจไหมผมว่ามานั่งตระหนักกับตัวเองไว้หรือกูผิดวะ หรือในความเป็นจริงคือ เฮ้ย บางทีลบไม่ลบมันก็ไม่ได้มีผลกับกูนี่หว่าเลยกูไม่ควรลบเขาตั้งแต่แรกวะเออก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็ก็ปล่อยไปอยู่ในเฟซก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นคำถามที่ว่าหรือกูผิดวะหรือไอ้เฮ้ยความสัมพันธ์นี้แม่งตัดขาดไปเลยอะเออแล้วผมก็เลยมาปรึกษาทุกคนว่า ในเคสแบบเนี้ย มันมันควรยังไง <laughs> หรือผมผิดหรือคือกำลังกำลังคิดว่า จะไปง้อเขาแต่จะเอาเฟซใหม่เอาเฟซเพื่อนไปง้อแต่ เฮ้ยเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับชีวิตเราขนาดนั้นนี่หว่าแล้วกูจะไปง้อทำไมวะเนี่ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคิดเห็นว่าไงว่าสมมติว่าเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ไม่ได้มีแบบปฏิสัมพันธ์ในปัจจุบันแล้วอะการ unfriend มันเป็นการหักล้างตัดสายสัมพันธ์นั้นไปเลยเหรอหรือว่าทุกวันนี้เรากำลังคิดว่า Facebook เออ Facebook น่าจะน่าจะเห็นชัดสุด ไอ จี การไม่ follow follow นี่นี่ชัดไหมผมไม่ไม่เข้าไม่ไม่รู้แฮะไม่รู้แฮะแต่ว่าการ unfriend ใน Facebook อะน่าน่าจะมีผลกระทบร้ายแรงสุดใช่ไหม กลายเป็นว่าเรากำลังผูกความสัมพันธ์ใน Facebook เพื่อนใน Facebook กับความเป็นจริงกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยหรือหรือผมคิดลึกไปว่าไอ้ที่มันปรัชญาไปว่าวะแต่ผมก็รู้สึกผิดอย่างนี้นะโอเคทุกคนที่เห็นว่าไงว่าเออมันมันควรลบไหมหรือหรือยังไงหรือหรือมันไม่เกี่ยวหรือว่าถ้าไม่ไม่ยุ่งกันแล้วก็ลบไปก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรประมาณนั้นปรึกษาอันนี้อันนี้ปรึกษาเลยผมอยากอ่านความเห็นทุกคนว่าทุกคนที่เห็นเป็นทิศทางไหนหรือเคย unfriend เพื่อนไหมที่แบบไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วก็ un ไปเลยก็ไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้บอกได้นะครับบอกได้เดี๋ยวผมจะได้ไปไต่ตองใหม่ตอนนี้ผมหยุด unfriend แล้วเออผมกลัว <laughs> ผมกลัวความสัมพันธ์แม่งหายเออผมก็เลยหยุด unfriend ไปอ่ะกลับที่คอนเทนต์ของเราเดี๋ยวเอาเป็นว่า เราเข้าคอนเทนต์เลยดีกว่าผมผมไปพูดเยอะแล้วเพราะว่าพูดไปเยอะแล้ว งั้นเดี๋ยวทุกคนพร้อมแล้วที่จะไป expand scene ที่อยู่ในหนังเรื่องสี่แพร่งแล้วผมยกตัวอย่างประมาณ เจ็ดแปด ซีนแล้วเรามองเห็นอะไรบ้างซึ่งแต่ละภาพก็จะมีจะมีสามแบบนะคือเวลา AI เขา gen มาใน Photoshop เขา gen มาใช่ไหมมันจะมีอยู่สามแบบให้เราเลือกเออเราจะมาดูทีละแบบทีละแบบกันแล้วก็มานั่งเลือกกันว่าอันไหนที่มันเหมาะเจาะที่สุดกับภาพนี้แล้วผมอาจจะเอาภาพเนี้ยเอาไปลงในคอมมู YouTube แล้วกันเออลงไปในคอมมู YouTube หรือว่า Facebook อะไรก็แล้วแต่นะประมาณนี้อ่ะถ้าทุกคนพร้อมเลยเราไปลุยกันเลยไป
ใหม่โอพับซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตอร่อยเข้มเต็มช็อกโกแลตซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตครีมช็อกโกแลตหอมหวานช็อกโกแลตเข้มข้นผมพูดช็อกโกแลตไปประมาณห้ารอบนอกจากรส double ช็อกโกแลตยังมีรส double สตรอเบอรี่ที่ผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่เพิ่มความกรุบกรอบให้กับซีเรียลและขนมอย่างลงตัวราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและเมื่อซื้อครบสามร้อยบาทสามารถส่งสลิปเซเว่นอีเลฟเว่นออนไลน์หรือเซเว่นเดลิเวอรี่มาที่เพจโอพับเพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีเลยกินไปเล่นเกมไปเพลินมากผมบอกเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะ <laughs> ผมลืมว่า กล้องนี้แม่งต้อง แม่งใส่หมวกไปได้ใส่หมวกแก๊ปไปได้โอ้ย จริงๆแอบอยากใส่หมวกแก๊ปนะ วิ หมวกน่าจะเข้า เฮ้ย เฮ้ยหมวกนี้ match กันเลย เบนดาวิส เออสี อ่า match กันโอเคแล้วทำไมกูไม่ใส่หมวกนี้ตั้งแต่แรก <laughs> แต่แต่กล้องนู้นมันมันนี่ไงไฟมันยังเห็นหน้าแต่กล้องนี้คือไฟอยู่ข้างบนแล้วปีกหมวกกันบังเนี่ยเห็นไหมมันมืดมืดจริงมืดแล้วมืดเลยโอเค มันอะไรของกูเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่สี่แพร่งละกันผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้หรือเปล่าแล้วก็อาจจะ expand เป็นหนังเรื่องอื่นด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราลองมาดูฉากสี่แพร่งกันก่อน ผมหยิบฉากประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดละกันยกตัวอย่างแปดจริงๆมันเกือบเก้าแต่ว่าภาพสุดท้ายเนี่ยผม gen ยังไงก็ gen ไม่ได้เหมือนกันคือ Photoshop มัน error เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพสุดท้ายภาพที่เก้าเนี่ยเป็นภาพที่ทุกคนอยากแม่งอยากเห็นที่สุดอะแต่แม่ง gen ไม่ได้จริงๆเออผมผมลองหลายรอบนะโอเค อ่ะมาดูฉากที่หนึ่งก่อนนะครับว่ามันคือฉากอะไรผมว่าเราน่าจะต้องเริ่มเรียงตั้งแต่ตอนเหงานี่แหละเอออ่ะตอนเหงาซีนนี้เป็นซีนที่ อยู่หน้าห้องน้ำยังยังไม่เจอผียังยังไม่ได้แบบเหมือนเหมือนพูดคุยกับผีเท่าไหร่เออยังไม่มี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะแต่ว่ามันก็เป็นสภาพห้องที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจประมาณหนึ่งผมชอบ mood tone ความที่กระจกเขามันเปื้อนเหมือนสนิมเปื้อนเปื้อนอะเออแล้วแล้วผมอยากเออถ้าเกิดว่าเราถอยมาอีกสักนิดหนึ่งอะเราจะเห็นสภาพห้องเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะซึ่งพอ generative จาก Photoshop แล้วเราเห็นสภาพห้องเพิ่มเติมเป็นแบบนี้ครับสาม สอง หนึ่งโป๊ะ โอ้ ค่อนข้างตรงประตูคือประตูที่เติมมาคือใช่เลยมันมันคือประตูแบบมันอาจจะไม่เหมือนประตูในหนังเออแต่แต่ mood tone มันใช่นะคือประตูมุมไอ้เหี้ย Photoshop แม่งรู้ได้ไงวะแบบแม่งแค่ยื่นมานิดเดียวเองนะเว้ยดูดิเนี่ยดูดู original ดิ เนี่ย แม่งแบบไม่มีความเป็นประตูเลยนะเนี่ยแค่น้ำตรงน้ำตาลเนี่ยข้างบนตรงนี้แล้วเหมือนแม่งต่อกันนะเออแม่งอ่านแบบอ่ะเส้นนี้ยิงไปอ่ะตรงนี้เป็นสีน้ำตาล background มันก็เลยเติมไปเลยดูดิเป็นประตูอ่ะทีนี้การ gen อ่ะมันไม่ได้มีแค่ภาพเดียวเขาให้เรามาสามภาพในการเป็น option เลือกนะก็คือ อ๋ออันนี้แอบเหมือนประตูห้องน้ำมีสองบาน อันอันนี้ความสยองขวัญมันลดลงความขนลุกมันลดลงเพราะว่า เฮ้ยมันก็ดูผ้าผ้ามัวๆเหมือนแบบมีคนยืนอยู่ข้างในเหมือนกันนะแต่ว่า ประตูฝั่งเนี้ยมันมันดูไม่เป็นประตูแล้วมันเหมือนเป็นล็อกล็อกเข้าไป มากกว่าเป็นกำแพงมากกว่า อ่ะภาพที่สามครับ อ่าอันนี้ดู modern ไปนิดนึงเพราะว่ามันมี warm light ตรงนี้ ใช่ไหม เออมัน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 ดูขนลุกน้อยลงอะแต่ว่าผมผมว่าอันที่ work สุดก็คือภาพแรกละมั้ง ใช่ผมว่าภาพเนี้ยน่าจะเหมาะกับหนังเรื่องนี้ที่สุดนะอ่ะฮะใช่ทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าภาพแรก ภาพที่สองหรือภาพที่สามสามารถคอมเมนต์บอกกันนะทุกคนอาจจะแบบหนึ่งภาพแรก สองภาพที่สามสามภาพที่สองอะไรประมาณนั้นเออในคอมเมนต์ได้นะครับนี่คือตอนเหงาฉากแรกนะครับอ่ะมาดูฉากที่สองในตอนเหงาอีกทีหนึ่งโป๊ะคือฉากนี้เออฉากนี้มีความยากอย่างหนึ่งคือเสื่อน้ำมันในความเป็น Photoshop ที่ไม่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะรู้จักลายเสื่อน้ำมันลายนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะรวมถึง texture ที่มันเป็นเสื่อน้ำมันนะแล้วก็สภาพห้องแบบนี้โอเคอ่ะหลังจาก gen แล้วเราได้เห็นมุมกว้างของฉากนี้มาก็คือเป็นแบบนี้ โป๊ะ อันแรกไม่ได้เลยอ่ะอันแรกเหมือนเขาเหมือนเหมือนกล้องเหมือนส่องอยู่ในกำแพงอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ไม่ได้นะอันอันนี้อันนี้ไม่ได้อ่ะมาดูภาพที่สอง อันนี้ก็ยังเหมือนแอบส่องอยู่ เออเหมือนกำลังแอบส่องอะไรสักอย่างอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ใช่อ่ะมันต้องเป็นภาพกว้างอ่ะดูอันที่สาม โอ้ โอ้อันนี้มีความเป็นไปได้สุดละใช่เสือน้ำมันต่อกัน เสือน้ำมันอ่ะเสือน้ำมันก็ต่อทุกรูปนี่หว่า เออแต่แต่มันดูไม่แคบไงอันนี้อาจจะเป็นมุมกำแพงของห้องก็ได้เออแล้วตรงนี้อาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรมาบังด้านซ้ายถือถือว่าโอเคนะภาพที่สามภาพนี้น่าจะดูแบบ อันนี้มากสุดเป็นเป็นห้องเก่าๆเป็นห้องแบบอันนี้แต่หลอดไฟแอบเพี้ยนๆนะ หลอดไฟข้างบนแอบเพี้ยนๆนะมันมันต้องเป็นหลอดทางแซงแบบนี้ปะอาจจะเพี้ยนๆหน่อยอ่ะผมว่าภาพที่สามเนี่ยแหละน่าจะ expand ฉากนี้ได้ดีที่สุดนะครับโอเคมาดูตอนเหงาอีกฉากหนึ่งคือฉากนี้ อันนี้เป็นฉากมุมสูงหลังจากที่รถแท็กซี่เนี่ยชนแล้วคว่ำแล้วเหมือนกับขยายในเรื่องว่าหลังจากที่ผู้หญิงขาเป๋เพราะอะไรอ่ะเออนั่นคือแท็กซี่เขาแบบเหมือนมีผู้ชายวิ่งตัดหน้าใช่ไหมเป็นฉากนี้เป็นฉากสี่แยกฉากหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองดู expand แล้วเป็นไง โป๊ะ โอ้เนียนเลยนะ ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเนียนแต่ว่า ดูภาพอื่นดิมันมันมีอะไร perfect กับภาพนี้ไหม อืม ผมว่า mood มันไม่ไม่ต่างกันว่ะ ใช่ไหมมันมัน คือมันก็คือถนนอะแต่ถ้าเอาแบบอ่ะถ้าเราถ้าเราดูแถวๆเนี้ยอันไหนต่อดีสุดอะผมว่าอันที่สามนะเนี่ยอันที่สามเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดแต่ว่ามันมันดูน่ากลัวดีอะใช่อันอันนี้ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะเพราะว่า mood มันคล้ายๆกันอันอันนี้ก็ตรงนี้มันสว่างมาหน่อยมันเลยทำให้ mood tone ภาพมัน drop ลงไป อันนี้ก็ได้แหละมั้งแต่ว่าอันนี้มันก็อะไรก็ไม่รู้ไงไฟแดงเหรอหรืออะไร เออแต่ฉากนี้ก็โอเคค่อนข้างที่จะต่อง่ายแล้วก็แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันแล้วกันเออประมาณนั้นนะครับอ่ะตอนต่อมาคือยันสั่งตายในเรื่องสี่แพร่งนะคือฉากนี้โป๊ะ อ่าฉากที่เอ่อหลังจากแกล้งสัปเหร่อแล้วใช่ไหมเด็กเด็กสัปเหร่อแล้วก็โยนเด็กคนนั้นลงรถแล้วแล้วก็มานั่งคุยกันว่าไอ้เหี้ยเด็กมันจะตายปะวะไอ้คนนั้นมันจะตายปะวะอะไรเงี้ยระหว่างที่นึกนึกอยู่ก็คือเด็กคนนั้นก็คือเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเหมือนแบบตาตาเลือดไหลเออเลือดไหลจากตาอะไรประมาณนี้แล้วก็หันไปพร้อมกันทุกคนทีนี้ฉากนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเออเพราะรายละเอียดฉากแม่งเยอะมากเลยดูดิรวมถึงเขาต้องต่อแขนต่อแขนคุณบอลแล้วก็ต่อขาคุณสายป่านด้วยนะให้ให้มันต่อเป็นเป็นขาคนอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเขาต่อได้ไหม ปึ๊บ โอ้ได้ยูได้ยูแต่ว่าเยอะเนี่ยอะไรเนี่ยมัน ตรงนี้ก้อนนี้มันขนลุกมากเลยอ่ะ เฮ้ยเขาเติมคนมาด้วย <laughs> แม่งเติมคนมาด้วยเฮ้ยขนลุกเลยอุ้ยขนคอขนลุกจริงเออแขนคุณบอลก็เหมือนล้วงกระเป๋าล้วงอะไรก็ก็ได้อยู่แล้วมั้งแต่ขาคุณสายป่านเหมือนไม่ได้ใส่รองเท้าหรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเออยังขารอด้วยนะ <laughs> ก็ยังแปลกๆอยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูภาพที่สอง อันนี้ตัดคนออก ขาคุณสายป่านไม่ได้ลอยแล้วแต่ก็ อืมอันนี้ก็ดูแปลกๆตรงเนี้ยเออมันตรงนี้มันควรจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรปะมันมันไม่ใช่ช่องว่างที่ทะลุนี่ แขนคุณบอลก็เละอ่ะต่อมา อุ้ยอันนี้แขนคุณบอลเละเป็นเปเดเลียนเลยแต่ว่าฉากฉากตรงเนี้ยของคุณสายป่านดีนะแถวๆเนี้ยแล้วตรงเนี้ยคือน่าจะ work สุดแต่ว่าคุณสายป่านอาจจะ เท้าน่าจะไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่อันเนี้ยคือต่อด้านซ้ายดีสุดใช่แต่ว่าก็มองเห็นภาพรวมในฉากกว้างขึ้นแหละก็ค่อนข้างที่จะ gen ออกมาได้ดีประมาณนึงแต่ผมว่าอันนี้มันตัว beta ถ้าเกิดว่า gen แบบเป็น full version อ่ะผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้โอเคเออก็ก็ใช้ได้ใช้ได้แต่ผมว่าผมชอบภาพที่สามไหมเออผมชอบภาพที่สามสุดทุกคนชอบภาพไหนก็คอมเมนต์ได้นะอ่ะต่อมาเป็นฉากที่สองครับยันต์สั่งตายเหมือนเดิม อ่าฉากนี้ ฉากนี้ตอนที่คุณบอลโดนยื่นให้ดูว่ากูเห็นมึงแล้วใช่ไหมอ่ะเป็นกระดาษกูเห็นมึงแล้วอะไรเงี้ยฉากนี้ก็แอบยากเพราะว่าตัวคุณสายป่านอ่ะจะต้องต่อออกมาให้แบบเป็นลำตัวจริงๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นไงโป๊ะ โอ้ อ๋อฮะแต่เสื้อเออจริงๆเสื้อของคุณสายป่านควรจะเป็นแขนสั้นปะเป็นชุดนักศึกษาแต่นี้มันเหมือนแบบใส่เสื้อแขนยาวอะไรเงี้ยแต่โอ้แต่แต่ฉากแบบ คือแม่งเติมอะไรปลิวๆให้ด้วยนะเว้ยแบบกระดาษปลิวเห็นปะเออเพราะว่าในภาพนี้เนี่ยมันมีกระดาษปลิวอยู่แล้วดูดิดูพื้นที่ดิที่แม่งเติมอย่างเนียนอะ เนี่ยกระดาษปลิวๆกระจายกระจายแบบเติมโหมันเก่งจัดอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูภาพอื่นว่าภาพอีกสองภาพที่เหลือเป็นไงโป๊ะ อู้นี่ไงคุณสายป่านแขนสั้นแล้วคุณสายป่านใส่ใส่เสื้อแขนสั้นแล้ว อ่า สองชนะหนึ่งสองเนียนกว่าหนึ่ง สาม สามแอบสว่างตรงนี้ ไม่ work สองอ่ะสองเนียนสุดเนี่ยสองเข้าฉากสุดละแต่ตรงนี้ก็มืดด้วยแต่ว่าซีนนี้จริงๆแล้วมันเป็นตอนกลางวันนะเออแต่ว่าถ้า expand ฉากนี้ออกมาแล้วตรงนี้มันมืดอะผมว่าน่าจะ work สุดแล้วแหละเออน่าน่าจะดีสุดโอเคผมผมเลือกสองนะในในฉากนี้ของยันสั่งตายนะ อ่ะเราดูตอนที่สามก็คือคนกลางคนกลางนี่จะพลาดไม่ได้ก็คือฉากในเต็นท์ ผมอยากรู้มากว่ามึงจะ gen เต็นท์ขึ้นมาหรือมึงจะเอาเต็นท์ออกไปแล้วเห็นป่าข้างนอกอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าฉากคนกลางฉากนี้ AI gen มายังไงโป๊ะ อ่าโอเค gen เต็นท์นะ gen เต็นท์มาแล้วก็เต็นท์อาจจะเบี้ยวๆอ่าอ่าลายยังยังลายเต็นท์ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ขาคุณเอใหญ่มากนะ <laughs> ดูดูขาคุณเอดิอันนี้อันนี้ข้างขวาปกติ พับพับมางี้เหรอ ขาคือนอนพับมางี้ก็ก็ได้อยู่แล้วมั้งแต่โอ้ข้างซ้ายใหญ่มากนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพสองภาพที่เหลือว่าเป็นไงอ่ะภาพที่สอง อุ้ย เฮ้ยเหมือนมีแขนคนอยู่ตรงนี้ป่ะ ไอ้ยี่ขนลุก <laughs> เออแล้วแล้วเออตีนเหรอ หรืออะไรเต็นท์ก็คือหน้าต่างเต็นท์กว้างแล้วตรงนี้ก็เหมือน อุ้ยตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะมีแขนคน เอออ่ะสาม เอ่ออุ้ย <laughs> ตรงนี้เหมือนมีอะไรชะโงกมาแต่ เออแต่ก็โอ้ดูมันดูเหมือนเป็นหัวนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นไอ้อะไรที่ดึงเต็นท์หรือคล้องอะไรสักอย่างแล้วมั้งแต่ว่าเหมือนขาคุณเอขาดไปแล้วครับตอนนี้ เออยังยังไม่ยังไม่ work สักรูปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออีกเซตหนึ่งได้ไหมขออีกเซตหนึ่งอ่ะอีกเซตหนึ่งอีกอีกสามเซตได้อีกสามรูป อุ้ย ไอ้สัตว์แม่ง gen คนมา แม่ง gen คนนอนตรงนี้เลย อุ้ยนี่ขนลุกนี่ขนลุกอันนี้ขนลุก อ๋อโอเคอ่ะภาพที่สอง อุ้ย ทำไมต้อง gen คนเพิ่มขึ้นมาวะหรือว่าเขาอ่านคนในภาพมันเยอะใช่ไหมหรือโอ้โหแต่มันหลอนมากนะแล้วตรงนี้คือเต็นท์ขาดไปแล้วแล้วเห็นป่าข้างนอก อ่าโอเคต่อภาพสุดท้ายครับ อันนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์สุดหมายหมายถึงเต็นท์นะแต่ว่าไอ้แท่งๆขาวๆเนี่ยมาจากไหนไม่รู้สภาพแวดล้อมมันน่าจะสมบูรณ์สุดสมบูรณ์กว่าแรกที่ขาคุณเอใหญ่เออหรือมันขาเอโดนบังแล้วมันก็เลยนี่มั้ง เออถ้าถ้าเลือกผมก็เลือกภาพนี้แล้วกันที่มันน่าจะสมบูรณ์สุดนะนะอุยแต่ภาพแรกมันน่ากลัวจริงภาพสองกับภาพแรกอะเนี่ย เหมือนคนนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วโอ้โหภาพแรกคือมาเป็นคนน่ะแล้วคนนี้ใครมาจากไหนวะ <laughs> โอเคโอเครีบไปเลยอ่ะคนกลางนะครับฉากที่สองคือฉากนี้อ่ะฉากที่คุณเอเฉลยแล้วว่ากูเป็นผีแล้วก็กำลังจะบอกพวกมึงว่ามึงก็เป็นผีเหมือนกันดูศพนั่นสิอะไรประมาณนั้นนะโอเคอ่ะ ฟูฉาก อ่าฉากนี้ก็เติมป่าเฉยๆแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมก็เป็นป่าเป็นเป็นไม้เป็นน้ำอะไรประมาณนี้ก็ก็คือเติมไปได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวดูสองภาพที่เหลืออันนี้เหมือนมีหินมาวางแต่ไม่เข้าเลยหินนี้สว่างเกินไปมันมันไม่เข้ากับภาพอะภาพนี้ชอบผมชอบ reflect ตรงน้ำที่มันสะท้อนข้างบนโอ้โหคือถ้าข้างบนมันเป็นอย่างนี้แล้ว reflect ลงมาแม่งเป็นอย่างนี้เลยนะ เจ๋งอยู่นะแต่ว่ามัน ผมว่าภาพแรกก็จะ work สุดป่ะเพราะป่ามันกลางคืนไงเออแต่นี้มันแอบมีสีส้มขึ้นมาก็ไม่ค่อยชอบอะไร สีส้มมันมันขัด mood อะเนาะรู้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย ฟ้าฟ้า โอเคอ่ะฉากนี้ถือว่าผมผมเลือกภาพนี้แล้วกันผมว่าน่าน่าจะเข้าโทนสุดอ่ะต่อมาฉากสุดท้ายครับคือในตอนเจ็ดศูนย์สี่ปึ้ง ฉากนี้ผมวัดวัดเลยผมวัดตรงไหนรู้ไหมคือ คุณจะต้องเติมขาศพขึ้นมาถุงผ้าเนี้ยคุณจะต้องเติมขาศพขึ้นมาเพราะว่าขาศพมันขาดใช่ไหมเอออ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า gen แล้วเป็นไงโป๊ะ ไอ้เหี้ยแม่งเติมจริงๆ แล้วแล้วแม่งทิ้งปลายผ้าด้วยนะ มันทิ้งปลายผ้าด้วยนะเออเบาะอ่ะอ่ะตรงนี้เข้าใจได้ว่าเป็นที่นั่งคนเออ ภาพนี้ perfect ละ เพอ perfect ละแต่ไม่รู้ภาพอื่นเป็นไงอ่ะลองเดี๋ยวลองดูภาพอื่นว่าภาพอื่นเป็นไง เออ เหมือนที่นั่งตรงนี้มันหายที่นั่งด้านซ้ายอ่ะแต่ปลายผ้าเท้าศพอ่ะยังยังเติมอยู่ ฝั่งขวาก็ดูสว่างไปหน่อยนึงเออโทนโทนยังไม่เข้า mood tone ในหนังผีก็แหละ อ่ะดูภาพสุดท้าย ภาพนี้ก็ก็มาถ้าถ้าพูดถึงโทนอ่ะก็ก็เข้าแต่ว่าที่นั่งมันหายอยู่ดีอ่ะถ้าถ้าจะนับที่นั่งแล้วสัดส่วนตรงนี้มันไม่เพี้ยนอ่ะผมว่าภาพแรกอ่ะน่าจะ work สุดก็คือภาพเนี้ยเอออันเนี้ยอันเนี้ยผมว่า perfect เลยเนี่ยมันต่อกันชัดเจนแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าก้อนนี้คือก้อนอะไรนะนั่นน่าจะเบาะหรือมั้งมันน่าจะอันเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเขาไม่เติมเบาะสีแดงฝั่งนี้ให้ให้มันเหมือนกับฝั่งนี้ ใช่ไหมเออแต่ว่าผมว่าภาพเนี้ยน่าจะ perfect สุดอ่ะผมผมเลือกภาพนี้แล้วกันเป็น scene ที่ว่าน่าจะ perfect ประมาณหนึ่งส่วนต่อมาภาพสุดท้ายที่ผมบอกว่าผมไม่สามารถ gen ได้เลยมันยังไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง gen ให้ดูเลยนะอ่ะคือภาพเนี้ย เนี่ยคือฉากที่ผมโหยังไงคือ main content topic content เนี้ยคือผมอยากจะทำภาพนี้แหละผมอยากรู้ <laughs> สัดส่วนของคนอ่ะมันจะมองยังไง AI มันจะมองยังไงแต่ลองทำยังไงมันก็ไม่ได้ว่ะอ่ะเดี๋ยวผมผมลองทำนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำสดๆเลย อย่างนี้ อ่ะกลับด้านแล้ว generative ไปนะอ่ะผมกดกด generative โป๊ะ gen เลยอ่ะมันวิ่งหลอดหลอดมันวิ่งหลอดอยู่ด้านซ้ายแต่แต่มันมองไม่เห็นแต่มันวิ่งอยู่อ่ะลองดูแล้วมันจะ error เว้ยคือคือเหมือน AI แม่งงงอ่ะแม่งงงแบบ เนี่ยเห็นไหม แม่ง gen ไม่ได้เว้ยคือเหมือน AI แม่งงงแบบอ่ะมืออยู่งี้นิ้วนิ้วโป้งอยู่ข้างบนแต่ทำไม มันแหงนขึ้น get ไหมคือ AI เหมือนเหมือนถูก train มาว่า anatomy ของคนมันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามือตั้งอยู่บนพื้นอย่างนี้ หัวคนก็ต้องตั้งมาอย่างนี้ ไม่ใช่แบบหงายขึ้น แต่อันนี้มันพิสดารเนี่ย จะทำยังไงให้มัน gen ได้วะ ผมว่าน่าจะยากอะอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่แบบ woman flip งี้ได้ปะ ไม่รู้ว่าลองลองดู <laughs> ก็เพิ่มเพิ่ม woman flip เข้าไปไง คือกลับด้าน ไม่รู้ว่าเป็นไง จะได้ปะวะ ไม่ได้หรอก ไม่ไม่รู้อะอ่ะเดี๋ยวลองดู แต่มันยากอะขนาดธรรมดาไม่มี ไอ้เหี้ยได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมัน แต่แต่มันยังเพี้ยนคือ มันไม่ใช่สีสีเนื้อคน เออ แต่ว่า AI แม่งงงจริงว่าจะต่อยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่ง ไม่ไม่ต้อง AI งงเนี่ยคือคนก็งงถ้าเป็นคนจริงแล้วกูจะต่อไปยังไงวะ get ไหมก็น่าจะเป็นหน้าท้องแหละมั้งถ้ายื่นตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นหน้าท้อง มัน flip อันนี้ อุ้ย เอ้ยแต่อันนี้ข้างบนแอบแบบไม่ไม่ใช่อ่ะอันนี้เหมือนคนละฉากเลยอ่ะเออเหมือนคนละฉากนะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่ง โอ้อันนี้อันนี้ดูไม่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 ต่อเลยแต่ว่าต่อสุดก็คืออันนี้ อันนี้ต่อสุดละใช่แต่ข้างบนยังมั่วๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานับแค่ในส่วนของคุณพลอยเชอร์มานอ่ะอันนี้คือต่อเหมือนสุดละอันแรกก็คือยังเหมือนหุ่นอะเมื่อเหมือนเหมือนหุ่นรองเสื้ออะไรเงี้ยแต่ข้างบนข้าง perfect นะ ถ้าเอาข้างบนอันแรกมาใส่อันที่สองอ่ะผมว่าน่าน่าจะเนียนกว่านี้รุนแล้วอันนี้เหมือนขาคุณพลอยยกขึ้นมาไอ้เหี้ย <laughs> ผมว่า AI แม่งก็ gen แบบสยองขวัญอยู่นะแต่ว่าอันนี้ในกรณีที่เราใส่คำว่า woman flip เข้าไปนะตอนแรกไม่ใส่คือ AI แม่งงงว่า gen อะไรแต่พอผมบอกว่าผู้หญิงกลับด้านก็คือรู้มันมันก็เลยกลับด้านให้เออเหมือนเหมือนจะเข้าใจ อ่ะประมาณนี้สรุปก็คือมาได้ภาพนี้ตอนตอนอัดคลิปจริงๆเออไอ้เหี้ยมันขนลุกดีว่ะประมาณนั้นครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบอยากให้ลองหยิบฉากเรื่องไหนอะคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวลองมานั่งดูกันเออผมผมว่าสนุกดีนะคอนเทนต์เนี้ยไม่ได้เห็นฉากที่มันกว้างมากขึ้นในในหนังที่เราดูมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็เห็นแค่เนี้ยเออผมว่าสนุกดีโอเคครับสำหรับสี่แพร่งฉากทั้งหมดนี้มีประมาณนี้ ผมว่าแม่งน่ากลัวนะเว้ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่น่ากลัวแบบขนลุกขนพองไม่ได้น่ากลัวจาก mood ในฉากหนังอะแต่น่ากลัวหมายถึงว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมาทีนึงอะเราจะเห็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ AI หนึ่งคอนเทนต์ไปทุกคนลองสังเกตดิทุกคนจะได้รู้จักอะไรแบบยิ่งสายแบบกราฟิกสายแบบอยู่ในวงการแบบศิลปะจะเห็นมันผุดมาตลอดเลยเออมันอาจจะไม่เด้งในในทางแบบสายเอ่อคนทำบัญชีหรือว่าคนคนแบบไม่ไม่ได้อยู่ในวงการ digital media อะไรเงี้ยเอออาจจะไม่เด้งแต่ว่าถ้าทุกคนแบบไปศึกษาบ่อยไปกดดูบ่อยๆมันก็อาจจะเด้งขึ้น feed บ้างแต่ของผมอ่ะดูตลอดเออศึกษาคอนเทนต์พวกนี้ตลอดแล้วทุกวันที่ผมตื่นมาหนึ่งรอบแบบผมจะเห็นคอนเทนต์ใหม่ๆ AI มาเสมอวันก่อนก็เออไวเล่าเรื่องเรื่องของโปสเตอร์พวกนี้ใช่ไหมอ่ะมีการแชร์กันอ่ะ Photoshop ตัวใหม่ beta ก็คือให้ฟังก์ชันนี้มาคือการ fill generative เพิ่มพื้นที่ที่มันหายไปขึ้นมา วันก่อนก็อ่ะเปลี่ยนภาพวาดให้เป็นภาพคนจริงอะไรเงี้ยคือคอนเทนต์ AI แม่งผุดขึ้นมาแบบ ตลอดเวลา แล้วสิ่งที่ผมพูดว่าน่ากลัวคือสายงานอาชีพในทาง artist หรือว่า graphic designer หรือว่างาน painting ซี จี concept อะไรพวกเนี้ย มันมันน่ากลัวมากเลยเว้ยคืออย่างเพื่อนผมก็มีเคสที่ ที่แบบ คือมันงานมันไม่ได้หายไปเลย แต่เหมือนจำนวนงานมันลดน้อยลง เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการแค่ภาพวิวสักคนหนึ่งหรือว่าภาพเด็กผู้ชายใส่เสื้อสูทสีขาวอะไรเงี้ยไม่ได้worry เรื่องหน้าตาว่าจะเป็นยังไงทรงผมเท่ๆหน่อย look ดีๆหน่อยเขาก็จะไปใช้ AI Gen เขาก็ไม่ไม่แบบมาจ้าง artist แล้วอะเพราะว่าหนึ่งคือการจ้าง artist คืออ่ะราคาแพงกว่าใช่ไหมหลักพันบาทนี่ก็คือจ่ายจ่ายให้ AI เป็นต่อเดือนก็คือได้หลายร้อยภาพ สองก็คือระยะเวลาในการสร้างผลงาน artist หนึ่งคนในการวาดรูปภาพหนึ่งก็อย่างต่ำก็อาทิตย์บวกๆอ่ะหนึ่งอาทิตย์บวกๆแต่ AI คือ สามถึงห้า นาทีเพอเพอสามถึงห้านาทีไม่ถึงด้วยซ้ำแบบหนึ่งถึงสองนาทีก็ได้ภาพแล้วเงี้ยเออจริงๆนะมันมันน่ากลัวแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวให้ใช้มันให้ได้แหละจะต้องเอามันมาอยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ผมพยายามที่จะใช้ ChatGPT ผมพยายามกำลังที่ใช้ AI Art ในการ generate ภาพขึ้นมาแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ซึ่งนั่นคือมันมีส่วนร่วมกับผมและก็ทุกคนที่กำลังดูอยู่พร้อมกันตอนนี้ด้วย ทุกคนจะได้ศึกษาเรื่องของ AI ผ่านคอนเทนต์ของเราด้วยว่า ตอนนี้มันไปถึงขั้นนี้ขั้นนี้แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมก็จะหยิบโยงให้มันเหมาะกับ category ช่องก็คือความ horror ความสยองขวัญก็คือหนังผีนี่แหละประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะเจอคอนเทนต์ AI ได้ใหม่เรื่อยๆแล้วกัน แต่ว่าคนดูมันอาจจะน้อยกว่าโคนันแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรผมแค่แบบผมแค่ไม่อยากเอาอะเออหมายถึงว่าผมก็พยายามที่จะปรับประยุกต์ใช้กับงานตัวเองอยู่เสมอ ผมอยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อที่แบบจะได้คอนเทนต์ดีๆ ไม่อยากปักคอนเทนต์ให้ทุกคนดูแต่อยู่คอนเทนต์เดียวอะไรเงี้ยเออผมอยากพัฒนาให้มันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันไหลไปตามเทคโนโลยีหรือว่าหมุนไปตามโลกอ่ะเออผมไม่อยากแบบหยุดหรือว่าสวนทางโลกเท่าไหร่เอออยากให้มันหมุนไปตามนั้น แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมที่หมุนตามไงทุกคนที่ดูคอนเทนต์ก็จะหมุนตามด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปศึกษามันชัดเจนแต่ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอ่ะ Photoshop สามารถทำอย่างนี้ได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็ก็มีประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า อย่าลืมไลฟ์วันพฤหัสกับวันเสาร์เวลาทุ่มหนึ่งนะครับวันเสาร์หนังสือวันพฤหัสเป็นคอนเทนต์เนื้อเรื่องหรือว่าชวนเราดูกันแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับประมาณแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับไปละ ยกมาล้างก่อนเร็ว เปิดน้ำพุเปิดน้ำพุ น้ำพุ เปิดน้ำพุ โอ้ไม่เล่นด้วยเลยไปแล้วครับเจอกันครับ